สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ยทรงผมแม่ <laughs> ทรงผมป่านคนนอนตื่นใหม่ สำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรพาพี่พน้องมาหากลกระปูนะครับเด้อ บ่ได้มากลกระปูเป็นเวลาประมาณ25ปีได้ครับพี่น้องตั้งแต่อายุสมัย17 18ก็เคยไปกลอยู่สารคามตะกี้อยู่หน้าเถาพอได้กี่ครับ วันนี้บ่าวเพชรกติพาน้องม่นกับน้องมานาพาพี่พน้องมากลกระปูอยู่ให้หน้าหลังบ้าน หลังบ้านใหม่ของเรานี่นะครับ ผมมาเบิ่งกันเลยครับ เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศ นี่ เห็นยังอีกบ่นี่ เห็นแล้วบ่
มันเครียด
มันเครียดพร้อม
มาน่าหน่อย
เออมันยังไงพอเบิ่งเนี่ย นี่เลยลูกนะ วันนี้เด้อ มานั่นนะเอ้ย เป็นยังไง
มี ไปลูกปะ
เอาพี่น้องบ่นี่ บนดาวมุน
ใช่เอาในกระเป๋านมลูกเจ้านี่
ครับผม บรรยากาศพี่น้อง
ตัวนี้
ไหน
หูกระปูนี่เห็นบ่นี่
ทางว่า
อ๋อแต่ว่าคือแข็งเห็นบ่ มันแข็งเลย
แม่นแท้ทีนี้แม่
ลูกก็แม่นแล้วเนาะ
ว่างูเลยแม่เด้อ มาหน่อย สวัสดีจ้าทุจ้า ทุจ้าก่อน ทุจ้าแล้ว ทุจ้า แม่ระวังเสียมเด้อ ระวังตะงูแล้วนะแม่
มันดินแข็งให้หึน
มันต้องไปดินลุ่มๆมาจังหวะ
ใช่อะแม่นี่ค่ะ
ครับผม ให้คนมาขุดก็มีเลยพี่น้อง
ห้อยคนขุดนี่ มันต้องลืมหมองก็เจ้าขุด เขียดหน่อยมันลงเขาลงไปอยู่ ดินต้องแข็งดินไหหน้า
ต้องไปให้หน้าที่มันอ่อนๆเนาะ
ต้องหาเด็กมันก็ลัดใส่กันเด้อล่ะ ลัดถุงใส่กันไป
เห็นไปแล้วดีแม่
เห็นยังล่ะพ่อ
เห็นกระปู ระวังเด้อ
นี่เด้
ฮะ เอ๊ะ เอาแม่ก็เป็นสั่น
มันอุ่นอุ้ยปุ้ย
โอ้ อุ้ยคือตัวน้อยใช่ไหม จ้ะจ้ะ
ตัวหูมันน้อยเนาะ มันเด็ด
โอ้ย เออกระปูอีหลี
พอมามัน
ตายซ้ำ ไป พี่น้อง บ่เพชรพ้อฮูหนูหรอกพี่น้อง
นี่แม่ มันคือเอาอันนี้ไปตันเนี่ย นี่นะ ไอ้เพชร
มึงดู ฮูหนูพี่น้องเอ้ย
ไอ้เพชร
ใส่
นี่มันเอาอันนี้ไปตัน นี่ตัวนี้ของแท้นี่
ใส่
นี่
อย่าเอามือเข้าไป เสียมดึงเอา
ของแท้เลยตัวนี้
ไม่ เขาเจ้ามาก้นเอาหรอบ่แม่นี่ เขาเจ้าอุดไว้บ่
อ๋อ ของแท้ ไม่ยังลูก
ไปพี่น้อง จะรู้แล้วเป็นจังไดบัดนี้
มันมีอยู่พี่น้อง มันหักแข็ง มันแข็งแข็ง เสียมกับบ่คม
อันนี้มาแล้วก็บ่ย่างมากวนคน เปลี่ยนกันพ่อกับแม่เลยสิตายแล้วนะ เห็นว่าเจ้าของซื้อนาก็บ่ย่างอยู่ทุ่งนา นี่นะมานาของแท้เลยเห็นบ่นี่
มานาไปนา
หนูน่ะมันสิยังอยู่บ่ล่ะเนาะ หรือว่ามันเสร็จเขาแล้ว
อะไร
หนูอ่ะ
ไม่รู้ โอ้ย ย่างยาก แต่ผู้ใหญ่ย่างยังสิตายนั่นเด็กน้อย นั่นลูกนะ ทุจ้ายัง ทุจ้าเขาแล้ว จ้า
ให้ดัง เขินหยังฮะ เขินอะไร เขินหยังนะฮะ เขินหยัง เขินหยังนะฮะ เขินหยังอีหยังฮะ
เหม็นนะ เขาเหม็นแท้
ลาพี่ลาน้องซะ น้องมานารับผิดชอบช่องเจ้าของครับผม วันนี้น้องมานาพามาทำอะไร
มาหาอีปู
ลาพี่ลาน้องซะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า